จะเรียนต่อนอกทั้งที ทำไมยังต้องเรียนคอร์สออนไลน์อีกล่ะ 2 minutes with Im Education EP นี้เราจะมาคุยถึง 3 ข้อดีของคอร์สออนไลน์จาก PSB Academy สถาบันเอกชนชั้นนำจากสิงคโปร์ค่ะ ขึ้นชื่อว่าออนไลน์ อย่างแรกคือเหมาะกับน้องๆ ที่อยากจะประหยัดค่าใช้จ่าย หรือไม่สะดวกบินไปเรียนใน campus เรียนออนไลน์ที่ไทยจะช่วยประหยัดค่าเรียนได้ถึง 60%เลยค่ะ 2. บางคนคิดว่าคอร์สออนไลน์เรียนจบไปแล้วก็เท่านั้น แต่กับ PSB นะคะ คอร์สออนไลน์เป็นอีกหนึ่งเส้นทางในการเรียนต่อ Top Up Degree กับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ เพราะสถาบันเขาเป็น partner กับมหาวิทยาลัยชั้นนำในอังกฤษ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ จบคอร์สแล้วมีใบ certificate ก็ยื่นสมัครเรียนกับ U ที่ตรงใจได้เลย และข้อ 3 เรียนออนไลน์สามารถดีไซน์คอร์สเรียนเองได้นะ จะเช้าเรียนบ่ายว่าง หรือสายใช้ชีวิตกลางคืนจะเรียนดึกก็ยังได้ ที่สำคัญใช้เวลาเรียนไม่ถึงปี สามารถเริ่มเรียนได้ทุกเดือน เนื้อหาแต่ละสาขาก็จะเข้มข้นตรงจุด 100%เรียนออนไลน์ไม่มีการสอบเขียนในกระดาษแบบเดิมๆ สะดวกได้ฝึกวินัยและ skill การบริหารเวลาแบบของจริงเลยค่ะ แล้วคอร์สออนไลน์เหมาะกับใคร PSB Academy มีหลายสาขาวิชาให้เลือกเรียน อย่างน้องๆที่จบม.4 และม.5 แต่ยังติดเรื่องเวลาหรือยังไม่มีพื้นฐานมาก่อน มาลงเรียน 6 เดือนกับคอร์ส Certificate เพื่อปูทางก่อนเข้าเรียน Diploma ได้ ถ้าจบม.6 แล้วหรือมีคะแนน GED PSB Academy ก็มีคอร์ส Diploma ที่เรียนจบภายใน 9 เดือน น้องๆ สามารถ Pathway Top Up Degree หรือเทียบเท่าปี 2 กับมหาวิทยาลัย partner ได้เลยค่ะ วิชาเรียนใน Diploma ก็จะลงลึกในแต่ละสาขาที่น้องๆ เลือกมากขึ้น เพื่อเตรียมเรียนแบบเข้มข้นในระดับป.ตรีนั่นเองสำหรับคนที่อยากจะได้โปรไฟล์แบบเลิศๆ ไว้เรียนหรือทำงานต่อ PSB Academy ก็เสิร์ฟ choice ให้น้องๆ ฝั่ง Higher เหมือนกัน ใครสนใจ Cyber Security ลงเรียน Postgraduate Diploma 9 เดือน จบแล้วสามารถไปเรียนป.โท หรือทำงานต่อได้ สาย Business จบป.ตรีแล้วอยากลุยต่อป.โท PSB Academy ร่วมกับ University of Hertfordshire มีหลักสูตร MBA ออนไลน์ที่น้องๆ จะได้เรียนหลักสูตร Business ที่สอนโดยอาจารย์ของมหาวิทยาลัย จบคอร์สได้ภายใน 1 ปี พร้อมรับวุฒิป.โทจากอังกฤษโดยตรงเลย ใครยังคิดว่าเรียนคอร์สออนไลน์แล้วจะต่อยอดได้ยาก PSB Academy เปลี่ยนความจริงตรงนี้ได้แน่นอน ไม่ว่าจะเรียนต่อทำงานหรือเป็นทางเลือกของการ save ค่าใช้จ่าย คอร์สออนไลน์นี่แหละค่ะ ตอบโจทย์แน่นอน แล้วมาเจอกันใน EP ต่อไป Stay tuned!